อยู่กับคาบคืนดีซี่สวัสดีครับผมอยู่กับ Five Nights at Freddy's ภาคที่สี่แล้ว ภาคสี่แล้วโอ้โห นี่มันก็ดีจริงๆนะ คือลองเทคนิคขึ้นนี้ได้ขึ้นนี้ได้โอเค ต้องปั่นไปปั่นก่อน โอเค มันหมด อ่ะ เทคนิคคือจะให้ผีมันผมจะยืนอยู่นี่แล้วให้ผีมันเดิน นี่แล้วผมก็วิ่งซิกแซกมาตรงนี้ ใช่ นะ โอ้มีตัวนี้ด้วย มีฟ็อกซี่ด้วยโอ้ยหนีกันตายทีนี้ อ๋อผิดห้องไม่ผิดห้อง โอเคเราจะย่องนะ ย่องรอตอนนี้เที่ยงคืนสามสิบแล้ว นี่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 จริงๆนะจริงๆนะ เที่ยงคืนสามสิบในเกมนะ โคตรจริงอะ มันจะโหดแค่ไหนแล้วจะมีใครจะรอดบอ หรือว่าผมจะไม่ได้รอดนะต้องมาดูอีกทีตอนนี้ ต้องปั่นไปด้วยเอ้ยมีคุณดาบคุณดาบคุณดาบเนาะเฮ้ยมีผู้หญิงด้วยตอนนี้ ไม่มีใครไปปั่นเลยเหรอไปปั่น แล้วก็มีคุณผมขาว แล้วก็ คุณเฟี้ยวเออเรียกคุณเฟี้ยวเลย นะ ไปปั่นไปปั่นก่อน ไปปั่นไฟก่อน ให้ปั่นไฟไหมเนี่ย เอ๊ะต้องไปปั่น โอ้ยตีหนึ่งแล้ววิ่ง วิ่งก่อนวิ่งไปดิโทรทำไมเหรอ โอ้ย นะมันจะไม่ jump scare อีกเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่รอบที่แล้วผมว่าน่าจะ jump scare ว้าว Freddy ออกล่านั่นไม่ใช่บอนนี่ออกล่า อันนี้ผมว่าละ วันนี้ออกล่า วันนี้ออกล่า จะตามคนที่เก่ง ไปมากกว่าคนที่เก่งไอ้ห่า
Run.
มาแล้ว โอ้จะมาทางนี้ทำไม มาตามแสงอาทิตย์โอ้ย คิดไปแล้วเปล่า
Run.
ไอ้ห่าไอ้ห่า โอ้โห โอ้โอ้โอ้ พยายามตามคนนั้นมันมาแล้ว ไม่เจอ เอาเอาหนีเร็วๆไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ไอ้มันมาแล้ว หนีตามหนีตาม เข้าห้องน้ำ นี่ มันไหนไปไหนกันหมด ไหนไปไหนกัน มันหายไปไหนกันอะ ตอนนี้ตีอืม โอ้ยไปไหนไปไหนตามไปด้วยตามไปด้วย โอ้ย ฮ่าตีสองแล้ว ตีสองแล้ว อือหือ นะขอเพิ่มสักเสียง สักสี่พอละ ตีสองว่าจะมีใครมันโหดอีกป่ะเนี่ย น่าจะโหดอีกนะเอ้ยไม่มีใครไปปั่นไฟด้วยเหรอวะ ไปปั่นน้อยโอเคเออฮะ แต่อย่างนี้แปลกๆ เฮ้ยไอ้ห่าไอ้ห่า เอามันมาทำไมเอามันมาทำไม เอามันมาทำไมเอาเอาเอามันมาแล้ว ไปไหนอะ หายกันไปไหนหมดนี่ไงนี่ไงแสงไฟแสงไฟแสงไฟจากเพื่อนผม
Run.
ว้าวว้าวว้าว โอ้โหตัวเองตัวเองต้องเจริญ ชิก้าโอ้โห ไปไหนกันหมดเลย
Run.
โอ้โอ้มาแล้ว โอ้โหมันตาม โอ้ว้าว แม่พี่ทอม ผม speedrun มากกว่าวะ โอเคมา เอ็ก ดี โหเหลือสี่คนเอง อ่ะ นี่คนนี้จะพาไปแบกไหวปะเถอะเพราะตอนนี้ก็ตีสองห้าสิบละ นะ มันจะแบกไหวปะเถอะตอนนี้ก็ อะไรนะ โอเค สองทุ่มอืม อุ๊ยอือชัดเจนชัดเจนครับท่านผู้ชม เห็นไหมตัวอะไรวะนะ อุ้ยเฟดดี้ นายเฟดดี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมดูตัวไกลๆตรงนู้นน่ะ เฟดดี้แกมาอย่างนี้เลยเหรอ มีใครเหลือ กูคาดถึงใช่ไหมเพื่อนนู่นน่ะเพื่อน เพื่อนเพื่อนนู่นน่ะนู่นนู่น เฮ้ย
Run.
ไม่ไอ้ห่า คลิปมันเป็นอะไรคลิปมันเป็นอะไร อ๋อแล้วมันมีไอ้ที่จะดูกล้อง คลิปมันบ้าง รอไปเช่นเคย ตีสามแล้วมันยังโอ้ยตีสามกะว่าจะรอด แต่ดันไม่รอดเฉยก็เพราะอย่างนี้ เนี่ยทำไงดี เฟรดดี้ โอ้ย รอครับรอ รอรอเอ้ยเหลือใครบ้าง คุณเทาที่วิ่งไปเมื่อกี้นะครับเอ้ยเรียกว่าเออคุณขาวคุณขาวกับคุณหมวกฟ้า คุณหมวกฟ้าไปไหนแล้ว คุณเทาอ่ะ ไม่ใช่คุณขาว คุณขาวไปไหนนะ ไปได้เวลารอ part สอง โอ้ยเพื่อนผมมาแล้ว โอ้ย มาสักทีแล้วไปปั่นไปปั่นตรงนี้เร็วไปปั่นเร็ว โอ้ยไม่นะ ไม่นะ ตีสี่แล้วตีสี่แล้วอันนี้จริงๆนะตีสี่ ตีสี่ยี่สิบ โอ้ย แต่เกมนี้มันมีอุ้มแล้วก็อุ้มมานานเลยนะ ใช้การซิกแซกหน่อย เฮลโล มันกอยู่ไหม มาแล้ว โอ้โหตัวขำเออเออมันวิ่งอะไรอะ โอ้ เพื่อน เพื่อน เฮ้ย แกระวังนะ สองตัวห้าสิบมันวิ่งกันตัวแรงเลย Freddy ก็มา ลูกก็มา เมียเมียฟ็อกซี่ก็มา โอ้ โอ้บอนนี่ก็มี ชิก้าก็มา อ่า โอเค แสดงว่าจบแล้วนะ จบยัง โอเค ก็ถือว่าตอนนี้รอดแล้วกันนะ ใครเข้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเรา นี่ผมไปแล้วบ๊ายบาย เจอกัน part part สี่ part หน้าไอ part ห้ากัน